ยาดามองตรงเลยลูก ยาดาถูกหวยไหมคะมาเริ่มเลยคำถามแรก
อุ้ย
อ่ะซื้ออะไรลูกซื้ออะไร
หวยออกยัง
อ่ะพูดเลขก่อนพูดเลขของตัวเองก่อน
ออกแล้ว
ออกออกเลขอะไรอ่ะ
ซื้ออะไรไปซื้ออะไรไปอ่ะ
ซื้ออะไรไป
จำไม่ได้มันมีหลายเลข
เออ
อ๋อ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะหลายใบเลย
ทำไมอ่ะได้เลขมาจากอะไรอ่ะพูดเริ่มเลย
ฮะ หนูเพิ่งไปไหว้อ้าวเริ่มละ
ไหว้อะไรมาเออเออ
เออเอามาสิ
ยาดาใช่วันนั้น
เฮ้ยอุ้ยเป็นยังไงวันนั้นไปไหว้
ไปไหว้อะไร
ไม่นั่นน่ะวันนั้นเจ็ดหก
อะไร
ฮะ
แปดเจ็ดแปดหกหรืออะไรสักอย่างวะ
ใช่ก็คือคือเริ่มต้นจากต้นปีวันเกิดหนู
อืม
เออ
อุ้ยแล้วมันออกอะไรเนี่ย ว้าย
ถูก
ไม่ถูก
แล้วเธอจำได้หมดเลยเหรอ
เออ
เปลี่ยนประเด็นเลยเออเรื่องนี้เริ่มถาม
เออ ปกติปกปกติเราเล่นหวยบ่อยไหม
ค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
เข้าทางเลยสิอมรินทร์มึงอ่ะ
ว้ายอย่ามาพูดคำว่าหวยนะคะ
เอออ่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อ่า
เออลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ ปกติเราชอบเล่นไหมลอตเตอรี่
เออ
ค่ะก็เล่นบ้างนิดหน่อย
ทำแล้วนิดหน่อยทำไมทำไมถึงชอบเสี่ยงโชคลูก
อืม
วัดดวง
ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ
เออ
ก็ทำงานมันเหนื่อยอ่ะเห็น
เออเออ
เออ
ไหม
จริง
อืม
ก็เจ็ดวันการละครก็ผ่านมาแล้วเราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละ
เออ
เออ
เรื่องอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่ะแล้วถ้า
ย
อ่า
เข้ารางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหม
ก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะ
อ๋อ
อ่า
ตรงนี้เลย
แต่ถ้าณวันนี้ที่ไม่ได้ถูก
แต่ตอนนี้ตอนนี้วันนี้รับเจ็ดวันไปก่อน
ติดต่อมาได้เลยค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ ปกติเราไปหาเราไปขอเลขอย่างนี้จากไหน
คิวยังได้อยู่
เออ
วิต้องเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยอะ
อ่ะมันมันต้องเป็นลึกลับไง
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ปกติแล้วอะหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่
เออ
อืม
ต่างๆแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบ
ซื้อเยอะเองเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
อ่า
อ่า
ใช่น่าสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยากช่วยเข
อ๋
อืม
าอย่าง
อ
ไม่ใกล้เคียงอะไรสักอย่าง
นี้
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับ
เยอะไหมเราซื้อเยอะไหม
ค่ะ
กี่ใบกี่ชุด
ก็ชุดละสิบใบห้าใบ
โอ้
อุ้ย
เรามีงบไหมว่าแต่ละแต่ละงวดเรามีงบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
ไม่จำกัด
เคยซื้อเยอะสุดเท่าไหร่ลูกเคยหมดเยอะสุดที่ไปอุดหนุนเขาเนี่ย
ไม่เยอะค่ะก็หลักพัน
อ๋อ
อืม
เก้าพันเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่ะแล้วเคยได้บ้างไหมเคยถูกบ้างไหม
ก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือวันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องนึงกับพี่คริส
อืม
อ่า
พี่คริสคริสสิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่า
อ่าฮะ
อืม
มันไปถ่ายวันเกิดหนูพอด
อ๋อ
ี ก็ถูกไปสามตัว
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
พี่คริสให้โชค
รวยเลย
สามตัวตรงเลยเหรอ
สามตัวตรงค่ะลอตเตอรี่นะคะ
สามตัวหน้าตัวหลัง
เอาลอตเตอรี่เออ
ตัวหลังตัวหลัง
ใบเดียวใช่ไหมใบเดียว
เออ
สองใบ
ว้าว
สบายอุ้ยรวยเลยสิ
เออได้มา ได้มาหกพันบาท
สี่สี่สอง
หมดแล้ว
อันนี้คือถูกรางวัล
แปดพัน
ค่าน้ำมันหมดแล้วยาดาบอก
ใหญ่สุดของเราเลย
ใช่ไปถ่ายบางแสนด้วย
อันนี้คือ
อ๋อ
ตรงเจ้าพ่อแสน
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ อ่า
แล้วเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปให้คิดไหม
แล้วก็ถูกเลย ค่ะ
เอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปพันคิดไหม
ไม่ได้พัน
เออ
นี่ถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ
ความหวังเราคืออะไรคะการการเล่นลอตเตอรี่
ก็เป็นนักสู้สิบหกวัน
อ่า
ชีวิตเรามันต้องสู้
เออ
เออ
คือมันต้องสู้อ่ะ
ถ้างวดไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไง
มันจะเคี้ยวงอกค่ะ
<laughs> เป็นยังไงอ่ะ
มันจะเริ่มกลายร่างอ่ะเล็บเริ่มยาวเขี้ยวเริ่มงอกอะไร
เออ
แล้ว
อย่างเงี้
เออ
ยิ่งถ้างวดนั้นเลขที่
ยตัวเริ่มเปลี่ยนสี
เลขเลขที่เราคิดมันออกด้วยอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
เคล็ดลับการเลือกของเลขเราคืออะไรอ่ะ
เคล็ดลับเหรอ
เออการเลือกเลขของยาดามันนึกขึ้นในหัวหรือว่าเห็นอะไรถึงจะแบบเอาไป
มันจะเป็นแนวคุยกับแม่ซื้อ
ซื้อ อ่า
อ่ะเฮ้ยแต่หนูว่าให้เลข
คุยเรื่อยๆกันเนี่ย ประเด็นอะไร
กับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวด
อุ้ย
เอาจริงเหรอเนี่ย
เธอไม่หวยเก่งหรอ
ใช่ค่ะไม่หวยเก่ง
คือเรา
สามตัวก็คือออกหมดเลยแต่ว่าไปสลับกัน
ใบเลขใบเลข
อ่า
นะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนอะไรอย่างนี้
ก็คือเราบอกไปเลขหนึ่งถึงเก้า
ฮะ
แฟนคลับก็เลยซื้อถูก
สามตัว
นาย อ่าแต่ว่าเราก็จะไม่ถ้าซื้อเองจะไม่ค่อยถูกแต่
เออ
ใช่ค่ะถ้าซื้อ
ถ้าจะบอกคนอื่นจะ
เออ
เองจะไม่ถูกใช่
ได้
เออดวง
เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภ
อืม
อยากได้อะไรอ่ะ
จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ่า
อ๋อดวง
มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี
เอ้ยเอ้ยเข้าเรื่องนี้ยังไงอ่ะ
ยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ถาม
มายังไง ขอบคุณมากเลยที่เปิดประเด็นให้อ่ะเข้าเรื่องนี้เลยอะไรยังไง
โอ้ยหยุดหยุดหยุดพอแล้ว
อ่ะ
มันยังไงมันมันดูน้อยเนื้อต่ำใจยังไง
ค่ะ
เออ
อืม
ก็อย่างนั้นแหละ
อุ้ย
อืม
เสียงเปลี่ยนด้วย เสียใจยิ่งกว่าผิดไม่ถูกหวยอีก
มันต้องมันต้องเปลี่ยน mindset แบบว่าไม่อยากมีแล้วเดี๋ยวมันจะมี
จริง
เออ
งั้นบอกตอนนี้เลยว่า
ไปขอหรือยังไปขอหรือยัง
ขอใครคะพี่พี่มีแนะนำไหมคะ
ที่เขาไปไปกันพระแม่ลักษมีใดๆข้ามน้ำข้าม
เออมีไหมมีไหม
อ๋อพระแม่ลักษมีเหรอ
เคย
เออ
มีไหม
ขอไหมเคยขอไหม
ไม่เคยอ่ะ
ลองไปดู
เออลองไหม
ไม่เคยขอเรื่องความรัก
เออ
อ๋อของงาน
ของงานของเงิน
วันนี้ไปทันทีเลย
เออ
เดี๋ยวก็ตึกเกสรเปิด
เออ แสดงว่าเรารู้จุด
รู้จุดละล็อกเป้าอะเล็งเป้าหมาย
เออ เขาบอกว่าจะต้องแบบเขียนให้ละเอียดนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเรา
เออ
list ไว้หรือยังว่าสเปคเรา
อืม
อืม
ที่อยากได้ต้องประมาณไหน
อ๋อต้อง list อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช
ใช่
่
โอ้แนะนำดีเนาะเรามียังอ่ะ
เออยังไม่
เรามีเลฟไหมเรามีเลฟไหม
บางคนเขาต้องไปเปิดโทรศัพท์ให้แม่ดูเลย
คิดอยู่
เออมันต้องมีเลฟไปเปิดรูปให้แม่ดูนะ
นะว่าอยากได้แบบนี้
นี่จะเอา
จริงเห
อืม
จองกุกวีเทสไปยื่นว่าอยากได้แบบนี้
รอ
เออ
จริงเหรอ
แล้วได้ ได้ยัง
เราต้องเล็งเป้าหมายก่อนก่อน
ยังไม่ได้ไป
ใช่
อื่นอ่ะยังไม่มีเป้าหมาย
เออ เออก็ประกาศไหมล่ะว่าเผื่อใครสนใจยังไงใช้พื้นที่สื่อเป็นประโยชน์ค่ะยาดา
อืม อืม
เคยทำแล้วนะ
เออมีไหม
แล้ว
ไม่มีอ่ะ แสดงว่าผิดเป้าหมาย
อืม
เขาอาจจะกลัวหรือเปล่า
เออ
กลัวอะไรคะ
ไม่กล้าเข้าหาไง
หนูเหมือนอีมิงเหรอ
ไม่เราเป็นดาราดังแล้วใครเขาจะไปกล้าทักหา
เออ
ลองดู ลองลองดู
เออ
ค่ะ
เออสเปคสเปคไปซิเผื่อใครตรงสเปคอ่ะบอกสิ
เฮ้ย ยิ้มหวานหรือเปล่า
สเปคใช่ไหม
อ่า
ก็ชอบคนน่ารักไงชอบ
อ่า
อ่า
คนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
กวนๆหรือเปล่า
เออ
กวนๆเออ
หมายถึงหนูกวนเขา
ไม่ให้
เขาเขา
เขากวนหน
เขาว่ากวนเราเต้นจริงๆอ่ะ
ู
เต้นที่เป็น step เหรอ
อืมไม่ไปไปเรื่อย
เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย
ไปเรื่อย
บอกแบ็คเหรอคะ type หมาเด็กเหรอ
มาเด็กเออ
เออ
มันเป็น type สากลค่ะมันเป็น type สากล
อ่า จริงๆเราแพ้ไทยหมาเด็กปะ
แกล้งบ้าไปเลย
แกล้งว่า
อ่าแก้เออแก้เออ
ฮะแกล้งปวดหัวเหรอ
เออ
ก็คือยังโสดสนิทเลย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 
ค่ะ
คนคุยก็ไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
เศร้าเนาะ
เคยดู direct เปล่า
ฮะ
เคยดูใน direct หรือยัง
ไม่ดู
เออ
เอาไปดูเผื่อมี
เออ
หรอแกล้งแกล้งดูนะ
อย่าไปดูเลยไม่มีแต่ช็อกกว่าเดิม
ว้าย
ช็อต
ก็จริงนะ
feel น้องทำไม
เนาะอืม
อ่ะจบเรื่องทั่วไปละขอเข้าเรื่องงานช่องนิดนึง
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ดวงใจเทวพรหมแฟนคอนเสิร์ต after party
อ่า
อืม
ขอบคุณมากหนูยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ววันไหนบ้าง
ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ใช่ไหมคะแฟนคอน
ใช่
ก็เป็นงานที่เหมือนแบบพวกเราทุกคน
อืม
โดนใจเทวพรหมทั้งทุกเรื่องเนี่ยทั้งสิบเอ้ยทั้งห้าคู่สิบคนนะคะก็จะได้มาแบบเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าก็จะล่ำลาตัวละครกันแล้วมันเหมือนเป็นแบบมันครบแล้วในซีรีส์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะจัดงานที่มันเหมือนเป็นแบบ
อืม ฮะ เออ อืม
after party เป็นงานแบบสนุกสนุกที่ให้แฟนคลับทุกคนน่ะเขาได้มาร่วมสนุกด้วยแล้วก็เหมือนเป็นแฟนมีตด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกัน
อืม อ่า
ดู teaser คือ
อืม
joy กันมากเลย
จอยมากจะบอกว่า teaser ที่ที่ออกมาเบื้องหลังคือหนูกับไมกี้เต้นเพลงยายแลมนะคะ
เออ
แต่ว่าโดน
เหรอ
brief ว่าขอยายแลมแบบติด glam
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
เขาเลยต้องติด glam นิดนึงแต่เบื้องหลังคือยายแลม
อ่ะแล้วในเวในงานจะมีไหมยายแลมจะมาไหมในงาน
ค่ะ ไม่บอก
อ่า
อย่าไปเซอร์ไพรส์
มันเป็นเซอร์ไพร
เอ
ส์
เออ
อ ยายแลมอ่ะ
ยัง
มาโชว์โชว์อื่นๆ เตรียมการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยถึงไหนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรากำลังประชุมกันอยู่ว่าใครอยากจะโชว์อะไรเพราะว่าคือทางพี่ดิวอะค่ะเขาอยากให้ทุกคนอะได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่
อืม อ่า
คือตอนนี้ฝั่งฝั่งหญิงของเราอะค่ะก็คือนัดแนะกันแล้วว่าเราจะโชว์อะไรบ้าง
ค่ะ อ่า
แต่ฝั่งชายเนี่ยคือมีเรื่องพีคๆเยอะมาก
เช่น
เออ
เช่นเลยเหรอคะ
อาทิ spoil หน่อย
ความสามารถของแต่ละคนที่แบบเฉพาะบุคคลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อ่า
อ๋อ ไมกี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้อยู่
เช่น กระพริบตาได้
อ่าเมื่อกี้อืม
เออ
เออ
ไม่อยากหลุดเลย
รอดูรอดู
จะมี moment ฟินๆของแต่ละคู่ไหม
เออ
ค่ะต่อ
มีไหมคะ
คู่หนูเหรอคะ
เออ
ใช่
ปณิดาเหรอคะ
เออ
ต้องไปหาจับจิ้นกันเอาเอง
อ่า
อ๋อ
อ่าต้องไปซูมกันเอาเองหายากนิดนึง
ทำไมอ่ะเราเป็นสายช็อตกันอย่างเดียว
อ๋อ
เป็นสายช็อตค่ะเป็นคู่หยุ่มอ่ะ
เออ อ๋อ
เออ รักแบบหยุ่ม
รักรักแบบหยุ่ม
ๆอ่ะโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวไปเจอกันยี่สิบห้า
ไปเจอกันได้ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมค่ะ
เปิดขายบัตรแล้วหรือเปล่า
ใกล้จะเปิดแล้วค่ะใกล้จะเปิดแล้ว
เออเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เองค่ะเดี๋ยวเราบอก
เดี๋ยวรู้เอง
ฝากก่อน
ตามข่าวเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จำไม่ได้
เจอค่ะลูก
ค่ะ
จำไม่ได้งวด ยังสิลูกมันเพิ่ง
ต้องถามแม่ซื้อก่อนมันเพิ่งผ่านไปวัน
เพิ่งออกวันนี้ไง
ใช่ต้องค่อยๆคุยกับแม่สื่อไอ้ยาก็มีลูกนะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขายบัตรวันที่เท่าไหร่วะ อ๋อยี่สิบเอ็ด
ขายเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เอาพี่ได้ด้านถอยหลังให้หน่อยนะคะ
แล้วเบรกกระเป๋าอ่ะ อืมแล้วเบรกกระเป๋า
ค่ะ อย่าตีกัน
คุยกันปกติ
เจดาทางนี้ด้วยนะจ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ขอบคุณครับผม แล้วก็ทางนี้อีกทีนะจ๊ะ
ที่ที่ฉันหิ้วมันให้จากเกาหลี
เดี๋ยวจะ
ยัง
ใช่
เอาทางนู้นก่อนก็ได้อ่ะ ทางนู้นก่อน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วก็ทางนี้นะจ๊ะ
อ่าลืมถาม